นี่ไอ้สมพลแกเดินตามฉันทำไมหรอ อ้าว น้องสาว อยากจะไปส่งวางไหมครับ ไม่ต้องมายุ่งเลยนะ แต่ป้าฉันอยู่ตรงนี้เองนะ แต่ฉันเดินกลับเอง น้องสาว คิดว่าน้องสาวจะรักกับใคร แต่ฉันไม่ใช่น้องสาว แล้วแกเป็นใครนะเนี่ย ฉันชื่อจันทาค่ะ ออกไปซะไอ้สมพล โอ้ยน้องสาว อย่าไปยุ่งเลยนะ แกจะทำอะไรฉัน ไม่นะ น้องสาวเดี๋ยวก่อน ไม่ ออกไปนะไอ้คนบ้า อย่าไปยุ่งกับฉันนะ ออกไปเลยนะ ออกไป โอ๊ย ล้มอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้สมพลนั้นมันฆ่าฉัน ช่วยด้วย น้องสาวใจเย็นๆก่อนน้องสาว ไม่ นี่นะ โอ๊ยเฮ้ยน้องสาวฉันเจ็บ ไม่ น้องช่วยด้วย ฉันเห็นอะไรแบบแบบ จันทามีอะไรหรอ ช่วยด้วยค่ะคุณพี่ ฮะ สมพลตังสมพล เองไปได้แล้วเถอะ แต่ผมไปก่อนนะ ไม่เป็นไรนะจันทาผมมาช่วยแล้วครับ ขอบคุณนะคะคุณพี่ที่ช่วยฉัน ไปเราไปกันเถอะ คุณพี่คะ ทำไมคุณพี่ต้องมาช่วยน้องเหรอคะเจ้าคะ
พี่เป็นห่วงไง ในเมื่อจันทาไปเดินเล่นอะไรมาไม่รู้วะ
อ๋อ ฉันต้องรู้นั่นแหละค่ะ แต่ดิฉันไปเดินเล่นมาเนี่ยคะคุณพี่ คุณพี่ต้องรู้สิเจ้าคะ ว่าคุณพี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแน่ๆ เอ ว่าแต่ น้าตรวจ น้าหนวด ไปไหนกันแน่คะ ทำไมถึงไม่อยู่สักที
อ๋อ นางหนวดนางตรวจนี่กำลังไปตรวจทดสอบกันอยู่ เดี๋ยวจะรอให้นางหนวดนางตรวจนี่กำลังจะเดินมา
ได้ค่ะ ตอนเนี้ยงานยุ่งมากๆเลยอ่ะ นั้นเดี๋ยวดิฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ได้เลยนะครับ
ค่ะ ทำไมช่วงเนี้ยอากาศมันดูไม่ค่อยดีเลยอะ สงสัยว่ามันคงจะเป็นใครกันแน่ว่า ดิฉันต้องรู้ สงสัยมันเป็นใครกันแน่ แต่ฉันคงไม่ไหวแล้ว โอ้ย นั้นฉันกลับไปหาคุณพี่เหมือนเดิมก่อนดีกว่า คุณพี่เจ้าขา ตอนเนี้ยฉันขอตัวไปหาลูกก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะพาลูกไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ได้เลยนะครับ
เจ้าค่ะ ลูกจ๋า ลูกรีบไปกันเถอะนะจ๊ะ แต่แม่อยากนั่งดูน้ำว่ะ
ได้ครับคุณแม่ คุณแม่จันทา
ได้จ้ะลูก ไป
ครับ
แต่แม่คิดถึงลูกมากๆเลยนะลูก น้ำทำไมมันดูสว่างไสวขนาดนี้